ประวัติและคดีของหมอแอร์พันตำรวจเอกหญิงแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาล1เหตุการณ์ล่าสุดวันที่ 10 มิถุนายน 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลหรือหมอแอร์ที่แฟลตตำรวจข้อกล่าวหาแอบอ้างชื่อคลินิกเวชกรรม 11 แห่งในกทม.สั่งซื้อยานอนหลับจากอย.ตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2568 มูลค่าการสั่งยารวมกว่า 15 ล้านบาทพบเงินหมุนเวียนกว่า 80 ล้านบาท ยาถูกนำไปจำหน่ายต่อโดยมีกลุ่มวัยรุ่นนำไปใช้เป็นยาเสียสาว 2. ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 21 สิงหาคม 2521 ที่บ้านนิคมปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ครอบครัว เชื้อสายจีน มีพี่น้อง 6 คนครอบครัวทำธุรกิจปั๊มน้ำมันและการเมืองท้องถิ่น การศึกษา ม.ปลาย โรงเรียนสิรินธรสุรินทร์ป.ตรี แพทยศาสตร์ม.ขอนแก่น ศึกษาเพิ่มเติม จิตเวชเด็กและวัยรุ่นนักเรียนพยาบาลกองทัพบกศิริราช 2 ปี 3 เส้นทางอาชีพ แพทย์เว